พวกเรา ราชินีบูรณะ ขอคารวะ ขึ้นนาเกศา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา ได้โปรดเมตตาพวกเรานี้มาทางไกล พวกเรา ราชินีบูรณะ ขอคารวะขึ้นนาเกศา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา ได้โปรดเมตตาพวกเรานี้มาทางไกล พวกเรา ราชินีบูรณะ ขอคารวะขึ้นนาเกศา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา ได้โปรดเมตตาพวกเรานี้มาทางไกล เด็กไทย นครปฐม มาให้ท่านชม บังคมน้อมไหว้ ขอฝากชื่อ ระบือทั่วไทย ขอฝากชื่อ ระบือทั่วไทย ผิดพลาดพลั้งไป โปรดอภัยด้วยเอ่ย พวกเรา ราชินีบูรณะ ขอคารวะขึ้นนาเกศา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา พวกเรานี้มาทางไกล พวกเรา ราชินีบูรณะ ขอคารวะขึ้นนาเกศา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา ได้โปรดเมตตาพวกเรานี้มาทางไกล พวกเรา ช ศิลปิน ได้มาหากินในถิ่นรำร้อง ลูกเอ่ยคำไปตามทำนอง ลูกเอ่ยคำไปตามทำนอง โปรดช่วยรับรองน้องหนูด้วยเอ่ย พวกเรา ราชินีบูรณะ ขอคารวะ เกษา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา ได้โปรดเมตตาพวกเรานี้มาทางไกล พวกเรา ราชินีบูรณะ ขอคารวะ ขึ้นนาเกษา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา เรานำลำตัดมาให้ท่านทัศนา ได้โปรดเมตตาพวกเรานี้มาทางไกล
ก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ พวกเรานะคะนักเรียนกิจกรรมเพลงพื้นบ้านจากโรงเรียนราชินีบูรณะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็ได้รับคำเชิญมาจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ ที่ได้ให้โอกาสพวกเราเนี่ยมาทำการแสดงลำตัดที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยการแสดงลำตัดของเราเนี่ยก็จะเริ่มด้วยบทบันตนที่ทุกท่านได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วเราก็จะต่อด้วยบทลอยค่ะ ซึ่งก็ขอเชิญแม่เพลงเป็นแม่ดิว แม่ตังเม แล้วก็แม่พรีมค่ะ
โอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนนี้เคยจับอยู่บนคอนนา โอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนนี้เคยจับอยู่บนคอนเจรจาจูจีกล่อมพี่ให้นอนเจรจาเสียงร้องกล่อมน้องให้นอนนา เจ้ามาหลุดจากห้องลงเข้าดงกลางดอนทิ้งน้องให้นอนคนเดียวเอ่ย อยู่บนคอนเจรจาจูจีกล่อมพี่ให้นอนเจรจาเสียงร้องกล่อมน้องให้นอนเอ่ยจะมาหลุดจากกรงหลงเข้าดงกลางดอนทิ้งน้องให้นอนคนเดียวเอ่ยโอ้เจ้านกน้อยเอ่ยก่อนที่เคยจับอยู่บนคอนโอ้เจ้านกน้อยเอ่ยก่อนที่เคยจับอยู่บนคอนเจรจาจูจีกล่อมพี่ให้นอนเจรจาเสียงร้องกล่อมน้องให้นอนเอ่ยจะมาหลุดจากกรงหลงเข้าดงกลางดอนทิ้งน้องให้นอนคนเดียวเอ่ย
ไหว้พระ ไหว้พระคุณครูบา เออเออท่านอุตสาห์สั่งสอนนา ไหว้พระคุณครูบา เออเออท่านอุตสาห์สั่งสอนท่านที่ให้ความรู้ไว้เป็นกระทู้คำกลอนนา ถ้าไม่จำท่านได้จด มีกำหนดเอาไว้แน่นอนทุกตับทุกตอนของลำตัด เออ
โอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนนี้เคยจับอยู่บนคอนโอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนนี้เคยจับอยู่บนคอนเจรจาจูจีกล่อมพี่ให้นอนเจรจาเสียงร้องกล่อมน้องให้นอนเอ๋ยจะมาหลุดจากกรงหลงเข้าดงกลางดอนทิ้งน้องให้นอนคนเดียวเอ๋ย โอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนนี้เคยจับอยู่บนคอนโอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนนี้เคยจับอยู่บนคอนเจรจาจูจีกล่อมพี่ให้นอนเจรจาเสียงร้องกล่อมน้องให้นอนเอ๋ยจะมาหลุดจากกรงหลงเข้าดงกลางดอนทิ้งน้องให้นอนคนเดียวเอ๋ย
ขอคารวะอีกสักครั้ง เออเออท่านผู้ฟังทั้งหลายเออขอคารวะอีกสักครั้ง เออเออท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งคุณนายคุณน้าที่ได้มามากมายเออ กราบเรียนท่านผู้ชม เชิญคารมดิฉันไม่คมคายให้รู้สึกนึกอายเสียจริงเออ
โอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนนี้เคยจับอยู่บนคอนโอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนนี้เคยจับอยู่บนคอนเจรจาจูจีกล่อมพี่ให้นอนเจรจาเสียงร้องกล่อมน้องให้นอนเอ๋ยจะมาหลุดจากกรงหลงเข้าดงกลางดอนทิ้งน้องให้นอนคนเดียวเอ๋ย
พูดถึงชีวิตนักแสดงเอ่ยไปทุกแห่งทุกหน เอ่ยพูดถึงชีวิ นักแสดงเอ่ยไปทุกแห่งทุกหนถึงจะถูกเหยียดหยามก็พยายามอดทน สร้างความครึกครื้น สิ่งอื่นไม่ต้องกังวล บริการชาวชนที่มาฟังเอ่ย
โอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนที่เคยจับอยู่บนคอนโอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนที่เคยจับอยู่บนคอนเจรจาจูจีกล่อมพี่ให้นอนเจรจาเสียงร้องกล่อมน้องให้นอนเออเจ้ามาหลุดจากกรงหลงเข้าดงกลางดอนทิ้งน้องให้นอนคนเดียวเอ๋ยโอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนที่เคยจับอยู่บนคอนโอ้เจ้านกน้อยเอ๋ยก่อนที่เคยจับอยู่บนคอนเจรจาจูจีกล่อมพี่ให้นอนเจรจาเสียงร้องกล่อมน้องให้นอนเออเจ้ามาหลุดจากกรงหลงเข้าดงกลางดอนทิ้งน้องให้นอนคนเดียวเอ๋ย
เอาละค่ะ พวกหนูก็ได้ทำการลอยขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหนูกับ กับน้องจะเนรเทศตัวเองลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญแม่ฟ้าขึ้นมาออกตัวจ้า